อืมแล้วลูกนี้ทางด้านฉบับไกรศิลป์แล้วครับ ไปเปิดปุ่มเปิดเท้าใส่ในกระตากแล้วครับมีโดนบอลก็จริงนะครับ ตามจีรพงษ์ไส้เกียวนะครับขยับย้อนคืนครับ
ตามตามมาตามมา
ต้อม
จี้ตามจี้พลิกจี้เลย
ฝากให้ทางด้านต้อมบ้านโพแล้วครับ ฝากมาที่อ้ำจีรพงษ์ไส้เกียวแล้วครับแดนกลางแล้วครับ
การเล่นจากการเล่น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 เออ
จากแก้มสุพรัตน์
จี้เลยจี้เลย
ต้อมเปิดยัดเสาแรกมาลูกนี้บอลผ่านหน้าประตูแล้วครับ
สวยตามสวยสวย
เอาละครับ พี เอฟ ซี ครับสั่งเพจเลยแล้วครับเป็น
เพชรเลยเพชรตามไปตามไปเพชรเลย
ใส่เท้าที่ธนโบสัมพันธ์ แจ็คธัญวัฒน์ เปิดอัดลูกนี้ครับแม่แล้วเป็นด้านแจ็คได้ครองบอลแล้วครับจากด้านหลังลูกนี้ จอร์ที่โบสัมพันธ์ครับบอลได้เปรียบครับโบเปิดติดแพทธนกร หวดอีกทีหนึ่ง บอลโด่งครับแพ้เกี่ยวลงมาครับโดนตัดไม่ได้ อยู่ที่ทางด้านเจ้าแม็กกิษณะครับ โบสัมพันธ์วางมาคิงโค้งงูเขียว คิงลูกนี้ครับเจอเพชรไปสองครับต้องขยับย้อนเข้ากลาง แม็กกิษณะ ขยับออกซ้ายแล้วครับทางด้าน โหน่งประจง คิงขยับมาด้านขวาครับแจ็ค แจ็คเปิดยัดมาลูกนี้เข้ามือทางด้านพี่ตูนแล้วครับ ตูนน้อยดี วางมาลูกนี้ครับติดทางด้านโบสัมพันธ์แล้วครับ เปิดมาไม่ดีแล้วครับต้องแก้เพจแล้วครับทางด้าน แดนกลางแล้วครับนี้เปิดยัดมาที่ฉบับอีกครั้งหนึ่ง ย้อนเข้าไปแล้วนึกถึง
จ่ายเนี่ยจ่ายได้เนี่ย
ที เอฟ ซี ครับกระทะ อามจีระพงษ์เกียวสกิดไปที่แพทย์ธนกรครับไหลไปทางขวา หนองมาครับแพทย์ธนกรสืบเท้าแล้วใส่ขวาลูกนี้กระโดดข้ามคานครับ
อืม สวยสวยแพ้สวย
พยายามจะกดให้ต่ำๆแล้วครับแพทย์ธนกรครับมา ไปด้านต่อครับลูกนี้ ขยับริมเส้นแล้วครับธัญวัฒน์ให้แม็กกิษณะ แจ็คธัญวัฒน์อีกครั้งหนึ่ง เจออาร์มจีระพงษ์ไส้เกี่ยวครับเหลี่ยมนี้ดีกว่าแล้วครับ ต้อมธีรศักดิ์ให้ต้อมบ้านโพครับ ขยับมาให้ต้อมธีรศักดิ์ลูกนี้แม็กกิษณะ ได้เหลี่ยมครับแม็กกิษณะ แหวกผ่านไปได้ครับแม็ก โบสัมพันธ์ ขยับมาแดนกลางครับแจ็คธัญวัฒน์ ฝากสั้นๆครับคิงโค้งเขียว เปิดยัดมาไม่ดี อ้าวแล้วมันเกี่ยงกันครับโบสัมพันธ์ลูกนี้ โอ้เปิดปุ่มเปิดเท้าเข้าไปแล้วครับทางด้านโบ จังหวะนี้แล้วครับ ได้ฟาวล์แล้วครับ ที เอฟ ซี นะครับ ผู้ตัดสินครับโสพลบุญจันทร์นะครับให้ ได้ฟาวล์ที เอฟ ซี นะครับกระตากไก่สดครับ กระตาก กระตากใส่ขวามาลูกนี้แล้วบอลตกแล้วครับ แจ็คชัยวัฒน์ ฉบับ ฉบับออกซ้ายนะครับแม่ลูกนี้ฉบับอีกครั้งหนึ่งแข่งโป๊กแล้วครับโอ้ยแล้วลูกนี้ผู้ตัดสิน นะครับจังหวะ ทางด้าน สกิดบอลเนี่ยกระตากถึงบอลก่อนนะฮะแต่ว่า แม่นายฉบับ